มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮันนะเปล่า
อะไร
โอ้โหเราได้ไง
ยิงได้ไงวะถามจริง
ดูดูดู
มี
ไอ้ที่บัวไม่อีกตาหนึ่งว่ะ
อุ้ย
เอาซ้ายขวา
สวย
สวยตัวอะไรตาย
ไม่รู้
เอาดิกูไม่รีบ
โอ้
ไปลง yellow ไหม
เอสใช่ไหมเอสใช่ไหมเอสเอสมันก็ดูสัญลักษณ์ด้านบนเอสอยู่ใน yellow อยู่ใน yellow โอ้
โอ้ย
อะไรกัน
โอ้ย
โอ้โอ้จ็อบ look at that โอ้ shit มี point ไว้ซื้อ skin ปืนเท่ๆกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่มี นี่เลย ARCSHOP เว็บเติมเงินที่โคตรดี มีเกมหลากหลายให้เลือกเติมทั้ง พี ซี และ mobile ไม่ว่าจะเป็น Apex Mobile Valorant Roblox Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคาที่มันประหยัดกระเป๋าตังค์กว่าครับ ถ้าจะเติมทำไมไม่เลือก ARCSHOP เล่า มันคุ้มกว่าเติมเลย เขาสารรวมตัวมาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วนะครับ ยังไงก็ลิงก์อยู่ใต้ description คอมครับ
เอาเหรอ
เอ เค สปอยที
ได้หรอกได้หรอก
โคตร เอฟ ซี สปอยอะดู spoil มาเยอะชัวร์เชื่อป่ะถ้าดู spoil มันต้อง spawn แล้วนะล่างเบสอะต้อง spawn ตรงรถแล้วขอดูดิเออมาเออ spawn spawn รถ spawn รถ spawn รถ
มาเล่นมาเล่นอเวเตอร์คนหนึ่งเล่น
เล็กๆกูเอง
เอ้ย
How when when you do when when you what
อเวเตอร์มีคนหนึ่งอเวเตอร์มีคนมีวอลไม้
โดนให้หน่อย
โดนอยู่ใน site อ่ะตอนนี้อยู่ในอเวเตอร์แตกละ
มองมาอยู่นี่มองมาอยู่นี่ยิงอยู่ในห้องปลาแมกเนต
เอาตายหนึ่ง
แถวสองสองเออนี่ใน
เฮ้ยฟิล์มไม่ตายวะ What the fuck มึงดูช็อตแรกควรตายไหม
ทำไมมัน
เฮ้ย
โอ้ย
ต่อยตรงนี้ทีนี้ Thank you ตาย
Op four found a bomb.
น็อกตายครับ ให้ผมเลนฟอนให้ปะ
พ่อมึงมีแค่หัวไม่ตาย
พ่อใครพ่อใคร
พ่อไอ้เหี้ย หน้าต่างเมน
ล้มหนึ่ง
คิดว่าไปทิ้งหน่อย
สวย
คิดว่าไปทิ้งหน่อย
หน้าหน้าต่างเวทตัวหนึ่ง
ไหนวะไอ้เหี้ย
เข้าเทเลอร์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 
แตกแล้ว One four remaining.
ออฟ
ถอนได้เปล่า
เฮ้ยมันแบงมันแบงอยู่ในเทเลอร์พี่
โอ้เช่
Successful.
โอ้ I got highlight
ว้าว
ตาย
อีกตัวพี่บอย
เอือ
Op four last
ตัวรอดช่วยกู
อ้าว
Op four eliminated.
มันเอ๋อจังวะ
ไม่มีคนหนักจริง
ไปเอามารู้พูดเข้าหน้าต่างเลยเหรอ
ใช่ Yes sir
Located bomb. Operator standing.
โอ้หูอื้อหูอื้อหูอื้อ อินไฟชาเลนจ์
มีไฟ challenge
ไฟชาเลนจ์
มันอยู่หลังมันอยู่หลังอาซามิ
หลังบอมหลังบอมเอ้ยอยู่เดิร์ดคนนึง โอ้โหอาร์เซนอลสองตัวออกออกฮอลเวย์ตัวนึง ตัวนี้ ลึกตัวนึง อยู่ลึกหลังบอม
โอ้ย
อยู่เดิร์ดอยู่เดิร์ดคนนึงเชิร์ดกับเดิร์ดเชิร์ดกับเดิร์ดเดิร์ดออกไม่ได้เออ
เอาเลยกูล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ำเองเดี๋ยวย้ำเอง
Standing.
แผ่นได้ปะแผ่นได้ปะ
กำลังเข้าเมน
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เฮ้ยหน่วยสวัสดิ์อะ
แม่งทำลายไม่ได้ว่ะติดฟิลยาเกต
กล้าตาย
Compromised.
กล้าขึ้นฮูกล้าขึ้นฮูกล้า
น้องคุโรกะ
Friendly
เดี๋ยว
โอ้น็อกเมนเจ็บมาก
มาบูตัวนึง มาบูตัวนึงมาบูตัวนึง
เมนเมนเอาเข้าอีกไปทำไมวะ วัด
เฮ้ยเปิดเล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 ยเนี่ย
เปิดเลยเปิดเปิดเปิด
นี่นี่นี่บ้าบาย
เฮียคนลุกแล้ว
Bomb located by Op four.
คนลุกคนหนึ่งละอาจจะเป็นเรื่องนี้ปะ
เน็ตเน็ตมาเลย
ตายดู
เดี๋ยวตาย แม่กันได้ตัวเอง
ไม่ได้ดู
นอกจอ
บัวนอกจอขวา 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 บัวนอกจอขวา
ตาย
เฮ้ยเฮีย
Stop standing.
โดนให้กูดิเดี๋ยวกูไปเน็ตเองหลังกระจกอะ ปิงหลังกระจก
ขึ้นมาแล้วตัวนี้ตัวนี้
ปิงหลังกระจกแล้วปิงกระจกแล้วนะ
กูเน็ตได้ใช่ไหม
ห้องน้ำเออได้ได้ได้เน็ตได้ไปไปสองตัวเลย สองตัวเว้ย
ได้สอง
ห้องน้ำอยู่ปะ
รอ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  ดูกล้องหน่อย
ถอยมาเซิร์ฟเวอร์ ดักก่อนดักก่อน
รอมันเกียนไหมพี่เราฆ่าตัวตายให้มันโดนแบน
ไม่ต้องหรอก
อ๋ออะไรบายนี่อะไรอ่ะ เพื่อดูคิวแคมว่ามันเป็นไง ขอดูคิวแคมหน่อย
เอ้ยยังไม่ตาย
คิวแคมคมคลิปเลยอ่ะปืนนิ่งมาก คมคม
โอ้กลมพอดี
ลองก่อนด้านล่างก็จะเสียบันได
<laughs>
Four last operator standing.
บันไดจิ้งจก น่าจะอยู่ดอมไม่ก็ลอนดี้อ่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ข้างล่าง
บันไดจิ้งจกตาย
จะไล่ยิงกูได้ไหม เหี้ย ควาย
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't